กระโปรงนะคะ แล้วก็ช่อดอกที่จะมาตกแต่งนะคะ แขนใบบัวเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่เขาจะเป็นเกลียวมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับไปพับมาแบบนี้ก็จะเข้าแขนทะลุออกมาตรงนี้นะคะ จากนั้น ส่วนนี้ก็พับตลบมา ทีนี้ถ้าเราไม่ยึดไว้เขาก็จะปลิวออกเวลาใช้งานมันจะไม่โอเค เพราะฉะนั้นพอหลังจากเย็บแล้วเราจะต้องมากลึงติดที่นี่ แล้วส่วนนี้เราก็หาดอกไม้ประดับอะไรก็ได้ ถ้าใครชอบนะคะ ชอบความหรูหราแต่ครูว่าจะฝึกนักเรียน ปักช่อดอกด้วยก็เลยจะทำช่อดอกมาติดที่นี่นะคะ ท่านใดสนใจก็ติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ จะเป็นวิธีสอนสร้างแพทเทิร์นแล้วก็วิธีเย็บนะคะ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังก่อน ด้านหลังนี่ก็จะเป็นแขนปกติเรา นะคะ นี่คือด้านหลัง ส่วนตรงนี้เขาจะมี เชื่อมโยงนิดนึงเพื่อเป็นจุดที่เขาต้องพับไปนะคะ แล้วเราก็ตกแต่งงานดอกไม้มาบังไอ้ส่วนนี้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามคลิปต่อไป